สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นรอยดำปีนะชัดเจนเลยนะครับท่านเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานไปด้วยครับมันก็เลยรู้สึกว่าจะ หาเวลายากพอสมควรนะครับท่านเพราะช่วงนี้ยิ่งจะกินเจด้วยเรา ไม่มีวันหยุดวันพักเลยนะสำหรับผมครับทำงานทุกวันเลยนะครับท่าน ยกเว้นจะหยุดเองนะครับ นี่นะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญแบบนี้จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และพูดกันตามตรงเลยนะครับท่านถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแล้วก็สำหรับพระเศียรเหล็กนี่รับรองเลยว่าราคาสูงปรี๊ดแน่นอน ถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน หรือว่าผลิตน้อยลงหน่อยครับ แต่ว่าถ้าไม่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนี่ก็ตามที่คู่มือผมมีนี่นะครับขอให้แบบนั้นนะครับท่านแต่ถ้า คู่มือผมให้ราคาสูงก็แบบนั้นแหละครับท่านเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะ ที่กองกษาปณ์ก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วครับท่านผมไปเอาคู่มือมาจากกองกษาปณ์ล้วนๆเลยครับท่านแบบนี้นะครับท่านมีอยู่สองเล่มครับเล่มหนึ่งเพื่อนเอาไปแล้ว ยืมไปแล้วไม่คืนเลยครับท่านอีว่า เล่มที่สองก็คือเล่มนี้เลยครับท่านที่ผมดูอยู่ทุกวันนี้นะครับ เรามาดูครับว่าลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบไหนนะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย แต่สีทองจะกลายเป็นสีดำปีเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรนี้นะครับท่านสังเกตดูตรงนี้ครับนี่นี่นี่ครับรอยแตกร้าวนี่ครับ วีใกล้ไปเลยครับรอยแตกร้าวนี่ครับที่เห็นรอยดำปีนี่ครับคือยังไม่ได้ทำการล้างครับแบบนี้มีราคานะครับเนี่ยราคาสูงทีเดียวนะครับนี่ถ้าใครมีแบบนี้นะครับนี่ที่ จี้อยู่นะครับบนพระเศียรพระองค์ท่านนี่ครับ ถ้าล้างออกเราจะเห็นสามขอบทันทีเลยครับท่านแบบนี้นะครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านก็โอเคอยู่นะครับสวยงามมากครับท่านแล้วตัวหนังสือก็ชัดเจนมากนะครับท่านดูครับชัดเจนไหมชัดเจนมากเลยนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับ นี่ครับขอบเฟืองนะครับเนี่ยขอบเฟืองสลับเรียบนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้ดูสิครับ ขอบเฟืองสลับเรียบ รู้สึกว่าจะมีการสึกหรออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่าน รอยบุบรอยบี้มีแน่นอนครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วมีแน่นอนครับเราค่อยๆดูไปครับดูสิครับรอยบุบรอยบี้เห็นชัดเจนนะครับท่าน แต่ไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่ครับแต่มีมีแน่นอนครับทุกเหรียญไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่ครับถ้าผ่านการใช้มาอย่างโชคโชนขนาดนี้เราไม่มีก็ไม่รู้ไปสิครับท่าน ยกเว้น ยู เอ็น ซี ครับที่ใครมีอยู่ในมือตอนนี้ โชคดีแน่นอนครับสำหรับ ยู เอ็น ซี ที่ใครมีนะครับท่านไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่ราคาดีทั้งนั้นนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับ ดูครับสวยงามขนาดไหนครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ยนี่ครับด้านหลังก็สวยงามครับเห็นชัดเจนไหมครับนี่ด้านหลัง รอยแตกแล้วครับเห็นชัดเจนนะครับเป็นเหรียญสามขอบทันทีนะครับนี่แบบนี้นะครับราคาดีมากนี่เขาให้ราคาแล้วครับนี่สามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับเนี่ย ถ้าใครมีแบบนี้นะครับโชคดีมากครับแล้วมีโอกาสรวยเละเลยครับเนี่ยถ้ามีเยอะนะครับท่านดูสิครับเนี่ย โอเคไหมสำหรับเหรียญนี้นะครับ เนี่ยโอเคนะครับ ประเทศไทยอักษรบิวสามตัวคิดกันอยู่ตัวสี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่าน สองห้าสามแปดนี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านแต่ถ้าผลิตเยอะหรือเปล่านั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับท่านจะบอกครับเพราะว่าคู่มือผมมองมองอยู่นะครับท่าน ส่วนตรงกลางนี้คือ วัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็ สิบบาทอาราบิกนี่นะครับ นี่นะครับจุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ปีพศที่จำนวนการผลิตนี่แหละครับสองอย่างนี้จำไว้ให้ดีนะครับท่าน โดยเฉพาะรอยแตกร้าวนี่ครับ สำหรับ ปีสองห้าสามแปดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญครับท่าน ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับท่านถ้าพูดกันตามความจริงครับเยอะครับแต่ตอนนี้หายากมากครับคุณจะเจอได้แต่ละเหรียญเล่นออกหูอื้อทีเดียวนะครับท่านสำหรับห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนี่ครับ ห้าสิบสามไหมใช่ครับผมเจ็ดแสนเหรียญพอดีครับ ในระดับดุลตีเหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ สำหรับเหรียญ สิบบาทปีพศ สองห้าสามแปดเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับเขาให้มาเหมาะเลยครับท่านสามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับเนี่ยสามสิบบาทถึงสี่สิบบาทเลยนะครับแต่ถ้าใครมีแบบนี้ครับเนี่ยรอยแตกร้าวแบบนี้ครับเห็นไหมที่เป็นเหรียญสามขอบที่ผมปากกาจี้อยู่นี่ครับเห็นไหม จะได้ราคาสูงทีเดียวครับสองร้อยถึงสามร้อยบาทเลยนะครับเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ครับพูดผิดครับมองไม่ชัดครับ สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทเลยนะครับเนี่ยนี่ครับดูตรงนี้เลยนะครับท่านนี่ครับ แล้วก็เอาปีพศนี่นะครับจำนวนการผลิตน้อยมากแล้วจุดนี้นะครับจุดสำคัญคือตรงนี้เลยครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านตั้งใจหาถ้าเจอรวยเละเลยนะครับ